ดิฉันบอกว่าการที่จะต้องร้องหรือฟ้องพวกเนี้ยนะคะมันเป็นเรื่องของการปกป้องศักดิ์ศรีมันไม่ใช่เรื่องของการเอาคืนหรอกถ้าจะเอาคืนเนี่ยมึงจะโดนกันมากกว่านี่นะคะเขาไม่ได้คิดว่าจะเอาคืนมึงเลยแต่เขาต้องการที่จะปกป้องในสิ่งที่มึงไปร้องเขาเนี่ยมันไม่ใช่นะเดือดร้อนกันไปหมดเพราะอะไรเพราะเขาจะเอาเพราะเขาไม่ได้ปล่อยให้มึงทําแล้วไงเขาจะเล่นมึงกลับบ้างไงเขามีสิทธิ์อ่ะเขาทําได้ และที่ท่นเชื่อว่าคนอย่างทักษิณถ้ามองแล้วนะคะไม่เห็นทางชนะไม่ฟ้องแล้วะค่ะนะ,ะแล้วก็มันเผิญมีเรื่องที่จะต้องให้แบกด้วยซึ่งล่าสุดเนี่ยต้องบอกนะคะว่าท่านอ่าท่านดรทักษิณได้ให้ฝ่ายกฎหมายนะคะฟ้องอ่ทีอะไรนะคะทีรยุธส่วนเกษรที่ไปร้องศาลแล้วศาลตีตกคำร้องนะคะก็ คดีอย่างนี้นะคะคนอยางดรทักษิณถ้าไม่แม่นจริงไม่มั่นใจไม่ฟ้องหรอกค่ะเพราะเรื่องแบบนี้ทนะ่าถ้าเกิดว่าฟ้องไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีพูดง่ายว่ามองไม่เห็นหน,นทางที่จะชนะนะคะไม่ทำหรอกค่ะเพราะประเด็นแบบนี้เนี่ยส่วนตัวดิฉันนะคะเห็นด้วยค่ะทำไมคนเราต้องยอมให้ให้ใครก็ไม่รู้นะคะมาแบบ าหาเรื่องที่จะมาร้องเอาผิดเราเนี่ยซึ่งโอเคมันคุณมีสิทธิ์ทำได้ไงแต่เมื่อคุณไปทำแล้วมันไม่สำเร็จเราก็มีสิทธิ์ที่จะอเอาคืนจริงๆไม่ได้อยากใช้คำว่าเอาคืนนะคะเพราะว่าถ้าจะเอาคืนจริงๆเนี่ยมันก็เยอะเลยแต่ก็ต้องทำดิฉันอยากให้ทำแล้วก็ใครก็ตามที่มาทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะ ต้องต้องต้นเอาเอาเอา,เอาคืนถ้าไม่อย่างนั้นนะคะก็จะกลายเป็นว่า,าทางทางัทง้งพักเพื่อไทยทั้งดอรทักษิณทั้งคุณแพรทองทานายกรัฐมนตรีเนี่ยรวมทั้งคนในพักเพื่อไทยเนี่ยก็เป็นลูกไล่ให้พวกนี้อยู่ร่ำไปผ่านมาสิบกว่าปีมึงก็ยังจะมาไล่เขาอีกนะคะใช่ค่ะพิบุตกร์เดี๋ยววันนี้จะมาเดี๋ยววันนี้จะมาจัดหนะักนะคะ ก็ต้องขออภัยนะคะว่าช่วงต้นๆปีใหม่แทนที่จะได้ฟังอะไรที่ไพยรอไพคงไม่นะคะตามสไตล์ของผู้หญิงคันปากก็คือนะ,ะคะคือคืองานนี้เห็นด้วยนะที่ดรทักษินแล้วก็รวมไปถึงพักเพื่อไทยด้วยนะคะถ้ามีประเด็นอะไรที่มีการบิดเบือนใส่ร้ายเนี่ยนะคะการฟ้องกลับหรือการดำเนินคดีกับพวกนี้มันเท่ากับเป็นการแสดงให้เห็นว่า พวกนี้เนี่ยมาร้องเนี่ยอ่ามันเป็นการร้องที่ไม่ถูกต้องถ้าไม่ฟ้องปล่อยให้เขากล่าวหาไปก็เห็นเห็นมาแล้วช่วง้ฮว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอ่าทุจริตโกงภาษีหรือแม้กระทั่งจำนำข้าวต่างๆทั้งหลายเหล่านี้มันเริ่มมาจากการกล่าวหาก่อนทั้งนั้นเลยนะเลียงมองว่าอา้าวคุณเองก็มีสิทธิ์เนี่ยตอนที่เขาไปฟ้องคุณตอนที่คุณไปร้องไปฟ้องเขาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ นะแต่เมื่อศาลเนี่ยนะฮะเห็นแล้วว่ามันมันสิ่งที่คุณมาร้อเนี่ยมันเฮ้ยแม่งมันไม่มันไม่ไม่สามารถจะดําเนินคนดีได้เนี่ยตีตกไปเนี่ยเอา้าเขาก็ต้องอ่าเรียกร้องนะคะเรียกร้องศักิศีของเขาคืนมาสิเพราะการไปร้องเอาผิดเขาแบบแบบนั้นมันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยทำตรงนี้ผิดนะเฮ้ยมึงไปทําอย่างเงี้ยมันผิดนะแล้วสุดท้ายเนี่ยนะคะกรรมการบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ผิดนะ,ะไอ้ที่มึงมาร้องเนี่ย ขอโทษนะฮะไร้สาระอ่ะเพราะอย่างนั้นดิฉันบอกว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปก็เท่ากับว่ายอมรับสิคะว่าสิ่งที่มันร้องเนี่ยเป็นเรื่องจริงเพราะฉะนั้นต้องเอาผิดค่ะกระบวนการยุติธรรมจะเป็นอะไรที่แบบว่าจะมีความยุติธรรมก็ต่อเมื่อคนที่ใช้ไม่ใช่ทักษิณหระคะถ้าเป็นทักษิณเนี่ยพอไปใช้ความยุติธรรมหรือไปปกป้องตัวเองกลายเป็นไปหาเรื่องกลายเป็นไปป่วนเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าการที่จะต้องร้องหรือฟ้องพวกเนี้ยนะคะ มันเป็นเรื่องของการปกป้องศักดิ์ศรีมันไม่ใช่เรื่องของการเอาคืนหรอกถ้าจะเอาคืนเนี่ยมึงจะโดนกันมากกว่านี่นะคะเขาไม่ได้คิดว่าจะเอาคืนมึงเลยแต่เขาต้องการที่จะปกป้องในสิ่งที่มึงไปล้อมเขาเนี่ยมันไม่ใช่นะเดือดร้อนกันไปหมดเพราะอะไรเพราะเขาจะเอาเพราะเขาไม่ได้ปล่อยให้มึงทําแล้วไงเขาจะเล่นมึงกลับบ้างไงเขามีสิทธิ์อะ่ะเขาทําได้แล้วที่ฉันเชื่อว่าคนอย่างทักษินถ้ามองแล้วนะคะไม่เห็นทางชนะ ไม่ฟ้องแล้วค่ะนะ,ะนะเรื่องของคดีความต่างๆก็ดาเนินไปเลยค่ะนะดิฉันไม่บอกแล้วค่ัว่ามึงอย่ามาทําอะไรเพื่อไทยมึงทําเลยค่ะนะแต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อเวลาถึงคราวที่เขาจะต้องทําพวกมึงบ้างก็อย่ามาร้องที่หูที่อิดค่ะแล้วทําไมต้องมานั่งงอมืองอเท้าให้มึงรังแกที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเพราะเขาไม่สู้ไงมึงถึงได้ใจนะ เดีอนถามว่าผลงานของพวกมึงในวันนั้นน่ะพักมึงไม่ใช่เหรอสนับสนุนการชุมนุมขับไล่ทักษิณน่ะของพันธมิตรอ่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะหลายคนพอมึงจัดตั้งรัฐบาลได้มึงก็ไปดึงเอาพวกที่อยู่ในม็อบพันธมิตรเนี่ยมาร่วมมามาทำงานกับมึงอ่ะจำได้ไหมแล้วพอมาปีห้าเจ็ดพวกมึงก็คล้องนกหวีด ขับไล่ยิ่งละก็เป็นรัฐบาลเพื่อไทยแล้วมาวันนี้มึงกำลังจะเล่นงานลูกสาวเขาอีกนะไม่ต้องไปพูดหรอกว่าว่าเมืองไทยเนี่ยจะต้องมีแต่นายกที่มาจากตระกูลชินวัตรเท่านั้นเหรอกูบอกเลยค่ะว่าเวลาแข่งกันเลือกตั้งอะ่ะทุกคนก็แข่งกันเลือกตั้งก็อยากจะเป็นนายกพักการเมืองตัวเองก็อยากรัฐบาลทั้งนั้น แต่ประชาชนเขาไม่ให้ไงชิน,นวัตรจะมีชิน,นวัตรและพักเพื่อไทยจะมีนายกกี่คนก็แล้วแต่ไม่เคยไปแย่งใครมาไม่เคยไปยึดอำนาจใครมาแล้วมาให้ตัวเองเป็นรัฐบาลแล้วก็เป็นนายกทุกครั้งที่ได้เป็นนายกถ้ารวมท่านสมัครด้วยทั้งหมดหกคนเนะี่ยมาจากการเลือกตั้งมาจากการที่ประชาชนเขาเลือกเข้ามาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าถ้าเกิดว่ามึงเคารพในอำนาจของประชาชนจริงๆเนี่ยมึงจะไม่พูดเรื่องนี้ มึงต้องใช้วิธีทำยังไงที่จะให้ตัวเองชนะการเลือกตั้งมึงไม่อายบ้างเหรอที่มึงไม่ได้ชนะการเลือกตั้งแล้วมึงเสือกได้เป็นรัฐบาลเน่ยถูกไหมฮะแล้วมึงเสือกได้เป็นรัฐบาลซึ่งมันต่างจากตอนนี้ของเพื่อไทยวันนี้เป็นไงคะพักประชาชนเองก็จะถอยแล้วเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง เพราะรู้ว่าถ้าตัวเองถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองแล้วมีโอกาสที่จะจับมือกับพรรคอื่นเพื่อตั้งรัฐบาลแนวคิดแบบนี้มันไม่มีอะไรหรอกค่ะก็คือเป็นแนวคิดที่ต้องการที่จะกําจัดทักษิณกําจัดเพื่อไทยเท่านั้นเองนี่คือการมึงมันเป็นแบบนี้แต่มึงจะทําได้หรือไม่มันอีกเรื่องหนึง่งนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าถ้าสมมุติวันนี้พรรคเพื่อไทยจะมีนายกคนที่เจ็ดคนที่แปดหรือไปถึงคนที่สิบเนี่ยมันก็มาจากประชาชน ถ้าตราบใดเนี่ยนะคะระบอกประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งแล้วคนที่จะนะก,การเลือกตั้งนะคะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แคนดิเดตนายกก็เป็นของพรรคเขาเนี่ยดิฉันถึงได้บอกไงคะว่าเพราะฉะนั้นจะมาแหกปากอะไรอะ่ะจะเป็นนายกจะก,กี่คนก็แล้วแต่ทําไมไม่มองมุมกลับคะาว่านี่ประชาชนรักมึงนขนาดนี้เลยเหรอทักษิณไม่อยู่สิบเจ็ดปี เพื่อไทยแม่งก็ยังมีนายกมันก็ยังมีอย่างนู้นทีนี้บอกว่าทักษิณแม่งลูกแก่อำนาจตัวเองไม่ได้เป็นนายกก็เอาน้องเขยมาเป็นมันเอามาตรงไหนคะเขาก็เลือกตั้งชนะไงนะแล้วก็ยังเอาสมัครมาเอายิ่งรักมาเศรษฐามาอ,อุ้งอิงมาถูกค่ะดิฉันบอกเลยนะคะว่าถ้าทักษิณ เขาไม่มองว่าเขาจะสามารถที่จะถือไพ่เหนือกว่าหรือหรือหรือพูดง่ายๆว่าเอามึงอยู่เขาไม่กล้าให้ลูกสาวเขาขึ้นมาล่ะค่ะแล้วอุ้งอิงก็ไม่ได้โงอ่อย่างที่พวกมึงกล่าวหานะอุ้งอิงเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดแล้วฉลาดแบบที่พวกมึงอะดูไม่ออกไงเพราะพวกมึงมันไม่มีสมองทุกครั้งที่พวกมึงไปว่าอะไรเขาเขาไม่เคยจิตตกและหว,วั่นกลัวนะ จนทาตัวไม่ถูกเลยมึงอยากว่าอะไรก็ว่าไปกูจะใส่อะไรก็เรื่องของกูวันนี้ยังมีแซวอีกนะคะทําบุญน่ะนะตีมันคล้ายๆเป็นงานมั่นก็บอกว่างานงานมั่นมีคนมาขอแต่นน่นนี่เออนะฮะคือถ้าระบบของการเลือกตั้งมันยังเป็นอยู่อย่างนี้ก็ต้องบอกว่ามึงต้องยอมรับเถอะสมมุตินะคะว่าถ้าการเลือกตั้งครั้งต่อไปพักเพื่อไทยชนะก็แปลว่ามึงต้องชนะ มึงต้องแพ้ขี้คุกไปอีกกี่สมัยคะฝากไว้ให้คิดค่ะวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะคะแล้วก็สําหรับคนที่สั่งของเอาไว้วันเสาร์รอบวันเสาร์จะเป็นรอบที่จะจัดส่งให้ทุกๆคนนะคะไม่ต้องห่วงคะ่ะนะเพราะว่าตอนเนี้หลายๆอย่าง,างเช่น N B อ็นดีเงี้ยนะคะคก็มียอดสั่งเข้ามามากเลยหลายคนอาจจะต้องรอไปอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะคะไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงที่สั่งมานะคะส่วน ตัวของชาสุภลักษ์ก็ต้องขอบคุณหลายๆคนค่ะเพราะว่ามีคนโทรเข้ามานะคะแล้วก็บอกว่าขอบคุณนะที่มาเจอชาสุภลักษ์เพราะแก้ปัญหาที่เขาเป็นได้หมดเลยแล้วก็สั่งเพิ่มกันอีกดีใจนะคะดีใจไม่ได้ดีใจที่ได้ขายของนะ,ะแต่ดีใจว่าของที่เราขายเนี่ยนะคะคนซื้อเนี่ยเขาไม่เสียดายตังะค์นะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะวันนี้แล้วก็พบกันใหม่นะคะในไลฟ์หน้า โชคดีปีใหม่นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ดูดิฉันอยู่ทุกคนเลยนะคะขอให้ในปี2568นี้ขอให้พวกเรานะคะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะาเดินทางหรือทำไรก็ขอให้ราบรื่นปลอดภัยเฮงเฮงรวยรวย,รวยปังๆังกันทุกคนเลยนะคะในปี2568ขอพระคุณทุกๆคนมากค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีคะ่ะ